โอ้ นี่นะคะตัวหยกตัววายหยกมังกรก็ยังค้างอยู่ว้าว โอ้ big win ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะพบกับช่างเก้าเก้า บี เค เนี่ยนะวันนี้เราอยู่ที่ค่าย evoplay นะคะบนเว็บไซต์ Lsm99 เนาะเราอยู่ที่เกม Jewellerystore นะคะอ่ะโอเควันนี้มากับทุนสามร้อยบาทเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตลดเสียงสักเล็กน้อยนะคะ โอเคประมาณนี้แล้วกันวันนี้มากับทุนสามร้อยนะคะ bet ต่ำสุดของเกมนี้อยู่ที่ห้าบาทนะเดี๋ยวเราเป็น bet เจ็ดบาทห้าสิบแล้วกันเนี่ยที่การเล่นอยู่ตรงนี้เนาะ อ่ะสูงสุดก็จะเป็นตัวเพชรหลายๆสีตรงนี้นะคะ อ่ะก็ไล่ลงมามีไข่มุกไข่มุกตัว วายคือตัวหยกมังกรนะคะ ประมาณนี้แหละเนาะสำหรับใครสนใจนะคะอยากสมัครสมาชิกอยากเปิด user ใหม่ add ไลน์ได้เลยไลน์ แอท เก้าเก้า บี เค นะคะลิงก์ที่ใต้คลิปเนาะคลิกเข้าไปได้เลยสมัครสมาชิกวันนี้ค่ะรับฟรีทันทีโบนัส สามร้อยบาทเลยโบนัสเยอะมากๆนะคะโอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่า รอบผ่านไปนะคะ ดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่า สามช่องขึ้นไปจะคำนวณเนี่ย เหมือนสล็อตทั่วๆไป อ่ะ นี่คือได้อะไรบ้างเขาได้ตัวตัวนี้หรอสามบาทสามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ โอ้ นี่นะคะตัวหยกตัววายหยกมังกรก็ยังค้างอยู่ว้าว โอ้ big win ค่ะทุกคน สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท mega win นะโอ้โหสุดยอดมังกรขึ้นมาคือตัววายจะค้างอยู่นะ อ่าไปแล้ว ก็คือไม่ได้คำนวณต่อ โอ้ขึ้นมาหกร้อยสี่สิบสองบาทนะทุกคนทุนสามร้อยวันนี้กำไรครึ่งนึงแล้ว ไวมาก โอเควันนี้ก็ลองเล่นให้ดูเนาะว่าแบบเออมันเล่นแล้วมันเป็นยังไงมันดีไหมนะคะ อันนี้ยัง เกลืออยู่เนี่ยอ่ะมาดูว่าจะ ตัววายจะลงมายังไง โอ้โห ตัวเสือแหวนเสือใช่ไหมเป็นแหวนใช่ไหม อ่านี่หกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะ เราตัววายลงมา ตัววายก็แจ่มมากเลยนะ ได้มาทีคือเยอะมากนะแบบ big win mega win เลยอะ อันนี้ได้มาเก้าบาทนะขออนุญาตดูสักแป๊บนึง ขอดูก่อนว่ามีอะไรบ้างอ่ะเกมนี้จะไม่มี โบนัสเกมนะคะทุกคน ไป กันต่อ ขออนุญาตปรับ bet เป็นสิบบาทนะคะ ปรับ bet เลย เพราะว่าได้กำไรอยู่ อย่าไปกลัว อ่ะ อันนี้ได้หกบาท ตรงนี้เราสามารถเพิ่มเป็นเทอร์โบได้นะคะ ก็จะไวขึ้น โอเค ใส่เทอร์โบไปห้า ก็พอ โอ้เสียดายตัว ตัวนี้เซตหลายๆสีได้เยอะมากนะคะ ถ้าเรียงกันสามช่องตรงนี้ก็ได้ อ่านี้ได้มาสิบบาท ตัว Y ยัง R ตัว Y มา อ่า มาดูว่าจะมี โอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ไม่คำนวณ เสียดายมาก อื้อหือ เว้นทำไม เว้นทำไมนะคะ อ่ะ ตัว Y ค่ะ จะสวยแค่ไหน โอ้โห ได้สิบห้าบาทเอง อ่ะ อันนี้ได้สิบแปดบาท มันก็เปิดเทอร์โบได้ อ๋อ เสียงรถตรงนี้นะ ตอนนี้ยังนิ่งอยู่ค่ะทุกคน อ่ะ หมุนยาวค่ะ หมุนยาวไปค่ะ หมุนยาวไป back to lobby อะไรอ่ะ โอ้ internet error เหรอคะ อ่ะ ไม่เป็นไร error ก็ไม่เป็นไร อ่ะ มาต่อ นี่ขนาดใช้ Wi-Fi เล่นนะคะทุกคน นั่งเล่นอยู่บ้านชิวๆเนาะ ออกไปไหนไม่ได้นะคะ อันตรายนะ ตอนนี้โควิดกำลังระบาดเลยเนาะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ เวลาถ้าจำเป็นที่ต้องไปข้างนอกนะคะ ก็ พก เจลแอลกอฮอล์นะคะ พกแอลกอฮอล์เนาะ แล้วก็สวมแมสนะคะ ป้องกันตัวเองดีกว่าเนาะ โอ้ นี้ได้มาห้าสิบนะคะ มาดูกันว่า โอ้ มงกุฎอีกห้าสิบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ อ่ะหมุนยาวค่ะ ได้มาสามสิบนะคะเป็นแหวนเสือเนาะ ห้าสิบห้าบาท อ่าสี่สิบห้า แล้วก็ปิดเทอร์โบได้เปิดปิดเปิดปิดแล้วแต่เราค่ะ ชอบเร็วๆก็เปิดเทอร์โบไว้ ชอบแบบเรื่อยๆก็ไม่ต้องเปิด อันนี้เก้าบาทนะไข่มุก Big win ค่ะทุกคน โอ้นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วหกร้อยสามสิบห้าบาท mega win นะคะ โอ้โห เอามาดูว่าจะได้ต่อไหม โอ้โหบวกอีกค่ะ บวกอีกค่ะ โอเควันนี้พอแค่นี้ดีกว่าพกทุนมาสามร้อยบาทนะคะบวกไปแปดร้อยห้าสิบเจ็ดก็ได้กำไรไปห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเลยกำไรเยอะมากเกินครึ่งเนาะวันนี้มาลองเล่นให้ดูกับเกม Jewellerystore เนี่ยของค่าย Playstar ก็เป็นเกมที่แนะนำอีกหนึ่งเกมนะ โอเคมากเลยนะคะเล่นง่ายสนุกแล้วก็ แต่ง่ายอยู่นะถึงจะไม่มีโบนัสแต่ก็คือพอมีตัว วายขึ้นมาค่ะมันก็ค่อนข้างคุ้มมากๆเลยเนาะวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะได้กำไรไปเยอะมากๆแล้วเนาะเล่น ตั้งเป้าว่าเราจะกำไรเท่าไหร่แล้วเราก็หยุดนะคะการเล่นเกมหรือว่าการเล่นอะไรต่างๆการพนันนะคะมันก็เป็นสิ่งที่ มีได้มีเสียเป็นเรื่องปกตินะคะเล่นเพื่อดูเพื่อความสนุกสนานเนาะดูไว้เป็นเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีทำตามเนาะยังไงก็ฝากช่อง เก้าเก้า บี เค ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะจะไม่พลาดคลิปดีๆเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ